สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนาชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมพามาชม Toyota นะครับ Hilux Vigo นะครับ Smart Cab ปี สองพันสิบ นะครับหรือว่าปี สองห้าห้าสาม นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับเปิดแคปได้นะครับพามาชมสภาพรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับสภาพสีสันนะครับ เดิมบางนะครับรถเคยเก็บสีแค่บางชิ้น ฝากระโปรงเดิมนะครับแก้มเดิมไม่เคยเก็บสีเคยเก็บสีตัวกันชนหน้าขูดขีดนิดหน่อยนะครับแม็กยังเป็นแม็กเดิมลายสมาร์ทนะครับ ยางเป็นยาง นะครับ Bridgestone นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับทั้งสี่เส้นนะครับ นะครับชิ้นนี้เคยเก็บนะครับเก็บริ้วรอยนะครับเก็บริ้วรอยนะครับ หัวเก๋งยังไม่เคยเก็บนะครับเป็นเดิมๆนะครับมาดูที่ภายในนะครับภายในนะครับทำความสะอาดแล้วนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับแผงประตูสวยงามคอนโซลไม่เคยเจาะนะครับเป็นคอนโซล smart นะครับโทนสีมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ แคปเปิดได้นะครับดูนะครับก็ นะครับขึ้นลงง่ายสะดวกนะครับเหมาะกับการใช้งานในครอบครัวนะครับ นะครับก็เบาะเดิมนะครับยังสภาพดีอยู่นะครับความเดิมสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆหมดนะครับ นะครับ นะครับไล่ดูนะครับ ดูได้นะครับของผมแกะดูได้เลยนะครับไม่มีความแน่นอนถ้าความมาเม็ดอาร์คพวกนี้หายไปนะครับไม่มีการสาดสีเข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับ Book service อาจจะหายไปนะฮะเหลือแค่ซองนะครับเจ้าของเอาออกไปอ่านแล้วก็ลืมนะครับส่วนมากจะเป็นประมาณนั้นนะครับเล่มนะครับจดทะเบียนกรุงเทพจริงอยู่นะครับแต่รถใช้งานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ นะครับนี่ จัดผ่านทิสโก้นะครับนะครับ อยู่ขอนแก่นหนองสองห้องนะครับรับโอนนะครับเมื่อปีห้าแปดนะครับ ไม่มีเอาเข้าไฟแนนซ์อีกไม่มีเปลี่ยนนะครับเจ้าของนะครับแล้วก็ ภาษี หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ นะครับมีรับโอนจากธนาคารทิสโก้นะครับผม มีแค่นี้นะครับ จอก็มีนะครับแล้วก็การขึ้นลงนะครับจะค่อนข้างสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวผมจะพาลองเลยนะครับ ชมเร็วๆหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาลองขับนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้เดิมนะครับเม็ดอาร์คยังเดิมอยู่นะครับถึงแม้จะเก็บสีบ้างนะครับ นะครับบางๆอยู่นะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับกันชนท้ายผมแถมให้ใหม่นะครับ กันชนเดิมนะครับเจ้าของนะครับใส่ของรีโวมามันใหญ่เกินนะครับมันดูไม่ดีนะครับใส่ตรงรุ่นดีกว่านะครับใส่กันชนวีโก้ไปนะครับ ฝาท้ายนะครับตัวนี้เป็นฝาท้ายใหม่นะครับเป็นฝาท้าย แท้มือสองนะครับ นะครับก็คือจะซีลทุกอย่างคือเป็นเดิมๆหมดแล้วนะครับ นะครับแต่เก็บฝั่งนู้นก็เดิมนะครับเก็บริ้วรอยเฉยๆนะครับ นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ชัดเจนหมดนะครับไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับ อ่ะนะครับแม็กไลเนอร์นะครับสภาพโอเคนะครับ พอใช้งานได้นะครับอาจจะไม่ดูสวยมากนะครับแต่ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ เป็นรุ่น E นะครับ ฝั่งนี้นะครับกระบะฝั่งนี้ก็เก็บมานะครับ นะครับแต่บางๆนะครับพวกนี้เก็บบางๆยางบิดโตนนะครับยางอะไรเครื่องมืออยู่ครบนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสีเดิมนะครับ เป็นสีเดิมนะครับหลังคาเดิมนะครับ ก็ขัดเงาขัดสีทั้งคันแล้วนะครับฟิล์มดีทั้งคัน แผงประตูสภาพสวยงามนะครับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ พับกระจกมองข้างได้ปรับกระจกมอง ข้าง แอล อาร์ ได้นะครับแล้วก็เป็นกุญแจรีโมทแท้นะครับ รุ่น E ตัวนี้นะครับ Smart Cab มันจะเป็นรีโมทแท้ นะครับอยู่ทั้งครบทั้งสองดอกนะครับ ส่วนไมล์คันนี้นะครับ ไมล์คันนี้นะครับ อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น กิโลนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับสำหรับรถปีประมาณนี้นะครับ ภายในนะครับ สภาพสติกเกอร์พวกนี้คืออยู่เดิมหมดนะครับผมนะครับ นะครับอยู่เดิมๆหมดเลยนะครับ เปิดแคปฝั่งนี้ดูได้นะครับแม่ลงแม่แรงทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดนะครับ นะครับเครื่องมืออยู่ครบนะครับ นะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับดูความเดิมนะครับ ไปเร็วหน่อยนะครับก็จะ อาจจะมืดนิดนึงนะครับลูกค้า นะครับ รถเพิ่งเก็บงานรายละเอียดเสร็จนะครับ เก็บสีนิดหน่อยนะครับคันนี้ มาดูความเดิมนะครับมาดูที่ห้องเครื่องนะครับด้านหน้า นะอันนี้เป็นน้ำล้างเฉยๆนะครับไม่ใช่เม็ดสีนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับไฟหน้าแท้นะครับคานหน้าไม่เคยไล้ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับนี่ครับ ฝาหน้าแท้นะครับ นะครับซีลพวกนี้เดิมๆหมดนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ เพจอยู่ครบมอกอยู่ครบนะครับ นะครับพวกแก้มนะครับเดิมๆนะครับซุ้มซอกเดิมๆหมดนะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ L อยู่ครบชัดเจนสติกเกอร์กันรอยนะครับน็อตดำคานหน้าเลขเล็กนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็น Smart Cab นะครับ นี่ครับ ทุกอย่างนะครับอยู่ครบชัดเจนรายละเอียดเดิมหมดนะครับ นะครับเครื่องยนต์สวยๆนะครับคันนี้เดี๋ยวพาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทติดไม่ยากนะครับคันนี้สตาร์ทติดไม่ยากนะครับเครื่องยนต์ดีนะครับ นะครับแบตดีนะครับแล้วก็กำลังอัด ไม่มีไอแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ดีนะครับ อ่ะ ดูเรื่องน้ำนะครับ น้ำยาอาจจะ ขาดเรื่องของน้ำยานิดนึงนะครับมันจะเป็นสีไม่มีสีนะครับน้ำยาโตโยต้าจะเป็นสีชมพูนะครับอันนี้จะจางไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันผ่านการใช้งานมานะครับเดี๋ยวเราไล่ให้ใหม่นะครับ เครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ นะครับเป็นเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าจะมีอินเตอร์ด้านบนมีจมูกนะครับลมนะครับจะเข้าด้านบนของจมูกนะครับลงมาที่อินเตอร์นะครับ พวกนี้จะระบายความร้อนนะครับของเครื่องยนต์นะครับระบายนะครับอากาศนะครับเข้าที่จมูกนะครับจะไม่เหมือน ดี แม็ก ดี แม็ก จะตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ดี แม็ก วี จี ก็ด้านบนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับนะครับ มันจะมืดก่อน ยังดีอยู่นะครับคุณภาพมันยังดีอยู่นะครับรายละเอียดมันยังดีอยู่นะครับก็เลยเก็บไว้เป็นบางชิ้นนะครับ รายละเอียดเท่าที่ผมพาดูเลยนะครับ นะครับคันนี้จดทะเบียนปีสองห้าห้าสามนะครับ ปีสองพันสิบนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นราคาเงินสดนะครับ เปลี่ยนของเหลวให้น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับแถมให้ นะครับแล้วก็ จัดส่งให้ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ ส่วนท่านใดนะครับอยากให้จัดส่งมัดจำหนึ่งหมื่นนะครับส่วนที่เหลือจ่ายที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับของเหลวเราเปลี่ยนให้ จัดส่งให้ฟรีร้อยโลนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับอันนี้ให้สำหรับคนที่เครดิตดีนะครับเครดิตดีหมายถึงนะครับ เคย ผ่อนบัตรเครดิตเคยออกรถนะครับส่งงวดตรงเวลานะครับนะครับไม่ล่าช้าเรื่องบัตรเรื่องของงวดรถเรื่องบ้านนะครับ ตรงเวลาไม่ล่าช้าถือว่าเป็นเครดิตดีนะครับ นะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับลูกค้านะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้จะอยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่น นะครับ นะครับก็แถมประกันให้ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับ นะครับอันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือฟรีนะครับแต่ว่าถ้าจัดไฟแนนซ์ของขายในราคา สามแสนสามหมื่น นะครับแต่ถ้าเป็นราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ประมาณนี้นะครับมืดนิดนึงนะครับ สนใจคันนี้นะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง ท่านใดอยากดูรถตัวจริงนะครับ โทรสอบถามก่อนนะครับ ว่ามีติดนัดติดจองหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองนะครับ สามารถมาดูรถได้นะครับ ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นรถที่เก็บรายละเอียดให้นะครับ พอสมควรแล้วก็ เรื่องของเหลวเราแถมเปลี่ยนให้นะครับ แต่ถ้าลูกค้านะครับอยากเปลี่ยนเองก็สามารถเอาเป็นส่วนลดได้นะครับ มารับเองก็เป็นส่วนลดได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ ถ้าเป็น วีโก้สมาร์ท ตัวนี้ผมการันตีให้นะครับว่ารถเนี่ยใช้งาน นะครับ อีก ห้า ปี สิบ ปีได้สบายนะครับ แต่ในเรื่องรับประกันของผม ผมรับประกันในเรื่องของเครื่องเกียร์ หนึ่ง เดือนนะครับ นะครับโตโยต้ามันไม่จุกจิกนะครับ ปัญหามันน้อยนะครับ บางคันมันวิ่งถึงล้านโลสบายนะครับ แล้วก็มันได้ smart cab ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ พาพ่อพาแม่เราขึ้นรถนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ก็จะต่างกว่าราคาที่เป็นตัวเปิดแคปไม่ได้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สนใจก็ติดต่อมานะครับนะครับ ก็ลองขับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ